สนุกมากค่ะ เป็นบทที่ เอ่อเหมือนตอนมาคุยกับพี่ป้อนน่ะก็บอกว่าแบบเอออยากลองรับอะไรที่แบบท้าทายแล้วก็ใหม่ๆอะไรเงี้ยก็ได้มาจริงๆด้วยค่ะ <laughs> คือบทนี้ยากมากค่ะ ก็ก็เป็นอะไรที่แบบเหมือนต้องทำการบ้านเยอะ แล้วก็ต้องเหมือนคุยกับพี่กู่ตลอดนะคะว่าแบบต้องเป็นยังไงตัวละครนี้มันจะ balance ตรงไหน
เรียกว่ารับรับน้องได้ดีเลยไหมครับรับน้อง
รับน้องได้ดีมากค่ะ เปิดเรื่องแรกมาก็ยากมากคือ แต่ว่ามันสนุกค่ะ มันท้าทายแต่แต่ว่ามันก็โหด
มันก็
ค่ะ ก็ได้ได้ research เกี่ยวกับเรื่องมาด้วย
นั่งเก่งได้ไหม
ก็
อืม
คือด้วยเหมือนที่พี่กูบอกไปว่าด้วยพื้นฐานเรื่องอ่ะมันมีความ base มามาจากความเป็นจริงใช่ไหมคะแล้วเขาก็ไปแต่งเติมให้มันแบบสนุกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ มันก็เหมือนต้อง research แล้วก็จินตนาการไปด้วยค่ะกัน
ที่จริงเวลาพี่ไปหาตามบ้าบอที่สะกดจิตเขามีจริงหรือว่าเขาต้องทำอย่างนี้ตามฉาก
ก็จริงๆยังไม่ทันต้องหาค่ะคือเหมือนเขาก็ส่งมาเป็นแบบ
reference อย่างนี้เลย
ใช่ค่ะว่าแบบมันมีแบบนี้นะ มันมีแบบนี้ลองดูว่าจะแบบไปไป way ไหนได้บ้าง แต่ว่าระหว่างถ่ายทำก็จะมีแต่งเติมบ้างเพื่อความสนุกแล้วก็แบบมีต้องถ่ายกับเทคนิคของกล้องด้วย
มันยากนะที่เราว่าคนเชื่อว่าเราสามารถสะกดจิต
เออ
ใน
เดี๋ยวหนูจะสะกดจิตให้เลยค่ะ <laughs> ล้อเล่น <laughs>
ยังไงยังไงมันมีวิธียังไงที่ทำให้รู้สึกว่าคนเชื่อว่ามัน
จริงๆเราก็ต้องเชื่อก่อนนะคะ แล้วก็ research มาให้แน่นพอสมควร แล้วก็แล้วก็ไปกับจินตนาการที่ที่พี่กูแล้วก็ทีมงานเขาสร้างขึ้นมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ประมาณนั้นค่ะ
คิดว่าการสะกดจิตมันเหมาะกับคนที่เจอปัญหาแบบไหนที่มันต้องได้รับการบำบัด
นี่หนูไม่ได้อาจจะไปค่ะ ใช่คือคือถ้าถ้ามีอะไรนี้ไปคุยกับเอ่อจิตแพทย์แล้วก็บำบัดจริงๆดีกว่าค่ะ
นักบำบัด
อย่าให้หนูมาชี้แนะอะไรขนาดนี้เลยค่ะมันมันอาจจะ
แล้วจริงๆเราสะกดจิตเองตัวเองได้ไหมตามบทที่เราอย่างนี้เล่นมาเรา
หมายถึง
เออที่ตามที่เราที่เขามีมาไงในบท
ไม่ไม่เราไม่ได้เอามาใช้กับตัวเองค่ะไม่ไม่ได้เอามา
แต่พอเล่นเรื่องนี้มันเหนื่อยไหมเพราะว่าพี่ปู่ก็เป็นคนจริงจัง
ก็เขาเป็นคนเข้มข้นดีกว่าเขาเขาค่อนข้างละเอียดเข้มข้นแล้วก็แบบไม่ปล่อยอะไรที่เขาดันไปสุดๆได้เขาจะแบบเขาจะ push มันไปจนจนสุดทางของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เออเหนื่อยไหมเหนื่อยกายแต่ไม่เหนื่อยใจค่ะเพราะว่าร่วมงานกันสบายใจมากค่ะร่วมงานกันกับทีมกับพี่กูอะไรเงี้ยทุกคนแบบจริงๆบรรยากาศกองน่ารักมากๆค่ะแต่ว่าแค่อาจจะเรื่องพอเข้าไปเป็นตัวละครมันก็สวิตช์ไปอีกโหมดนึงก็อาจจะเหนื่อยบ้างเออที่ดีไซน์ตัวละครนี้ไว้ด้วยก็คือเหมือนเรายังไม่เป็นแบบนี้ ใช่เป็นเป็นหนึ่งในใน ในส่วนลึกๆของ character
ไม่จริงเราต้องแสดงออกทางด้านทางเหมือนไม่ได้กีตาร์สายตาอย่างเดียวหรือว่า
สายตาค่ะแต่ว่าเดี๋ยวมันก็จะมีพัฒนาการไป
แต่เราไม่หดหู่กับบ้านเลย
ไม่หดหู่แต่ว่าเอ่อห่อเหี่ยว
ทำไมมันต่างกันยังไง
ใช่
มีอะไรที่เรารู้สึกว่าเราติดติดกลับบ้านไปด้วย
มันมันไม่ติดกลับบ้านค่ะเพราะว่า มันติดไม่ไหวค่ะมันเหนื่อยมากจริงๆมันต้องทิ้งเลยหมายถึงว่าพอพอเข้าไปปุ๊บพอออกมามันต้องทิ้งเลยแล้วก็พอกลับบ้านปุ๊บหนูก็อยากแบบ enjoy ชีวิตส่วนตัวเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า ถ้า keep ไว้นานๆมัน ก็จริงๆก็ก็ แยกได้ ค่ะ คำว่าล่าสุดนะคะ ค่ะ
ตรง
อืม ก็ เอ่อ คำถามคืออะไรเหรอคะ
คำถามคือว่าสิ่งที่เราที่เรารู้สึกว่าเออเขา กลัวไปลงเรา ในเรื่องที่ซีเรียส
จริงๆส่วนตัวหนูเห็นใจแบมมากกว่าค่ะที่เขาต้องออกมาทำอะไรแบบเนี้ยในช่วงเวลานี้ และเพราะว่ารู้สึกว่าจริงๆช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เขาควรได้แบบ appreciate กับผลงานที่เพิ่งออกมาค่ะแบบทั้งทั้งแบมเองทั้งทีมเขาคนรอบตัวเขาแฟนคลับของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูว่าจริงๆมันเป็นช่วงเวลาที่เขาสมควรได้ appreciate กับงานที่เขาทุ่มเทมาค่ะแล้วก็แบบอยากให้ทุกคนเอ่อ โฟกัสกับงานอัลบั้มรองเท้าของเขาจริงๆรู้สึกว่า เขาเขาตั้งใจกันนะคะเขาทำงานกับทีมแล้วทีมตั้งใจอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบจริงๆเรื่องอะไรเล็กๆน้อยๆพวกนั้นไม่ ไม่น่ามากวนเขาตอนนี้เลยแบบเขาน่าจะได้ appreciate กับงานของเขาที่เขาทำจริงๆ เออ
ที่เขาฟิตด้วยกัน พื้นที่ส่วนตัว
เอาจริงๆหนูเป็นคนที่ไม่ค่อยได้อ่าน ค่ะอาจจะดู feedback แบบตัวงานจริงๆอะค่ะเรื่อง เอ็ม วี เรื่องอะไรหนูรู้สึกว่าคนก็ชอบกันเยอะนะแล้วก็แบบรู้สึกว่างานทุกอย่างมันออกมาดีมากๆเลยทั้ง listening party ที่เพิ่งจัดไปแบบทั้งเพลงทุกเพลงในอัลบั้มแม้กระทั่ง เอ็ม วี ด้วยทุก เอ็ม วี เลยอะไรเงี้ยรู้สึกว่า คือมันออกมาดีมากๆเลยเราก็เราก็ เราก็เชียร์ค่ะอยากให้ทุกคนเห็นสิ่งนั้นกันเยอะๆ ไม่แน่ใจเพราะว่าตอนนี้ถ่ายซีรีส์เนี่ยแหละค่ะ เลิกตีสองตีสามตลอดเลยมันมันไม่ได้มานั่งเช็คละเอียดขนาดนั้นค่ะแต่ก็พอได้ยินมาบ้างแต่ก็รู้สึกว่า คือสำหรับตัวหนูเองหนูรู้สึกว่าเข้าใจได้ทุกคนมีสิทธิ์มีความคิดแบบนี้แต่ว่าโฟกัสผลงานที่เขาตั้งใจทำเพื่อแฟนๆดีกว่า
แสดงว่ามันก็ยังไม่ได้มาถึงตัวเราหรือว่าณิชายังไม่ได้รับรู้มันขนาดนั้น
ก็รับรู้ค่ะแต่ว่ายังไม่ได้เทคละกัน
อ๋อ
ค่ะ
แต่ก็
ถ้าบางเรื่องมันเป็นเรื่องส่วนตัวซึ่งเราไปทำอะไรไม่ได้ค่ะไปบังคับให้ใครมาเอ่อคิดแบบที่เราคิดไม่ได้อะค่ะก็เลยรู้สึกว่าขอโฟกัสกับการถ่ายละครใน part การทำงานของเราแล้วก็อยากให้คนโฟกัสกับผลงานของแบมแล้วก็อัลบั้มเขา
จริงๆที่ย้อนกลับไปฉากจูบอันนั้นมันมันมีเหตุผลหรือว่ามันจะเป็นแค่ไหนที่ต้องแบบเพราะว่าณิชาก็ดูไม่เคยเห็นภาพนี้เหมือนกัน
ไม่เคยได้ยังไงอ่ะ <laughs> หนูเล่นละครมาสิบกว่าปีนะคะ
อันนี้มันอันนี้มันดูแบบ มันดูแช่นาน ใช่ในละครแต่ในนี้มันดูแช่นานหมายถึงไม่มีทะเลณิชาคิดอะไรอยู่
ไม่ใช่หมายถึงว่าคือจริงๆฉากอะไรประมาณเนี้ยแบบแบบคนรักหรืออะไรเงี้ยค่ะหนูก็เล่นมาในละครหลายเรื่องมากนะคะ
เออ เออ
แบบก็เลยก็เลยคิดว่าเป็นเรื่องปกติของนักแสดงใน part หนูนะหนูก็รู้สึกว่าถ้าอะไรที่จะทำให้ เอ็ม วี หรืองานมันออกมาได้สมบูรณ์แบบกับความรู้สึกของคนดูที่สุดเราก็อยากจะเต็มที่แค่นั้นเลย
อืม อืมอ่ะแล้วใน part ของแบมล่ะ
part ของแบม
เพราะว่าเราไม่เคยเห็นเขาไงเราด้วยความที่เราเล่นละครมาเยอะเราได้มีการบอกไหมว่ามุมนี้มุมนั้นหรือว่า
ไม่บอก <laughs> ไม่ได้บอกค่ะแล้วก็เอ่อทุกคนก็ฟังบีฟจากผู้กำกับ
มันเลยมันเลยมันเลยเกิดรถทัวร์
โอ้ยอย่าดราม่ากันเลย
เออ
แบบงานเขาทำออกมาแบบตั้งใจทำดีๆอ่ะแบบอย่าดราม่าเลยค่ะดูดูงานที่ที่มันน่ารักดีกว่า
เราอยากให้ดูทั้ง เอ็ม วี ไม่ได้อยากให้ดูแค่ภาพแค่
ใช่ค่ะ
เออเออ
ก็ก็ดูเป็นผลงานศิลปะชิ้นหนึ่งที่เขาแบบตั้งใจทำออกมา
แล้วตอนนั้นที่เขาบอกเขาตั้งใจแค่ไหนครับ
ก็ทีมงานเยอะมากๆแล้วทุกคนตั้งใจทำงานมากๆค่ะทุกคนแบบโฟกัสกับการทำงานมากๆแล้วก็การถ่ายทำก็ smooth มากแบบหนูเองก็ enjoy มากเพราะว่าก็เป็นกองใหม่ยังไม่เคยเจอด้วยแล้วก็ได้ลองทำอะไรใหม่ๆไปมีซีนแบบใต้น้ำมีซีนแบบวิ่งเล่นอะไรกันอะไรเงี้ยก็สนุกดี
มีการคุยเรื่อง
เออยังไม่มีค่ะ
ถ้าอย่างพอเกิดดราม่านี้เขามีคุยกันไหมติดต่อเรามาหรือว่า
เออจริงๆเขาก็เออเหมือนเกรงใจแล้วก็ขอโทษเฉยๆแต่หนูก็รู้สึกว่าไม่ต้องเลย
มันไม่ใช่ขนาดนั้นสำหรับเรา
เออคือคืออยากให้ไม่ไม่ไม่เป็นไรเลยค่ะ
มันไม่ใช่เรื่องใหญ่
ใช่ใช่ใช่อยากให้โฟกัสกับงานดีๆที่เขาทำออกมาค่ะ
อ่ะเมื่อกี้จะแต่งงานมาหรือว่าไงพี่ยังติดใจอยู่นะ
โอ้เชียร์พี่ไผ่แต่งงานกับ
อ๋อก็เห็นณิชาพูดมาพี่เลยตกใจ
น้ำตาลค่ะ
เชียร์คนอื่นไปก่อน
เชียร์ค่ะเชียร์ค่ะเขาเป็นคู่ที่น่ารัก
พี่ยังเชียร์ณิชาได้อยู่ใช่ไหม
เชียร์อะไรอ่ะ
ถามเฉยๆยังไม่ได้อะไรเลย
โอ้ เชียร์ในละครสีสมุทรแคนค่ะแน่นอนตอนตั้งแต่ยี่สิบเก้านี้นะคะ
อ่า พี่ชาดูมีอะไรนะ
หนูไม่มีนะพี่มีอะไรหรือเปล่า
พี่ให้สารภาพก่อน
โอเคจบแต่เพียงเท่านี้
อ่ะอินเสิร์ตจ้า